คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมที่นาครับเนื้อที่ 3 งานตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านจันดุมหมู่ที่ 6 ตำบลใหม่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ สวัสดีครับผมซีเกมนะครับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมที่นาครับเนื้อที่ 3 งานตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านจันดุมหมู่ที่ 6 ตำบลใหม่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นที่ดินแปลงนี้เลยครับ จุดเริ่มต้นแปลงที่ดินของเรานะครับจะเริ่มต้นจากเสาคอนกรีตบริเวณนี้เลยครับ มีหน้ากว้างติดถนนทางด้านทิศตะวันออก 30 เมตร ยาวตรงไปถึงด้านท้ายนะครับ 40 เมตรครับ ด้านท้ายแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนสาธารณะเช่นเดียวกันครับ มีหน้ากว้างติดถนนทางด้านทิศตะวันตกอยู่ที่ 28 เมตรครับ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราจะเป็นถนนดินลักษณะแบบนี้เลยครับ ถนนมีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรครับ นี่นะครับด้านหน้าแปลงที่ดินของเราจะสังเกตได้ว่า มีแนวต้นตาลนะครับตามแนวด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 3 งานต้องการขายในราคายกแปลง 150,000 บาทครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยครับ นี่นะครับจุดสิ้นสุดที่ดินของเราจะสิ้นสุดเสาคอนกรีตบริเวณนี้เลยครับ ติดถนน 2 ด้านเลยครับ ด้านหน้าทางด้านทิศตะวันออก มีหน้ากว้างอยู่ที่ 30 เมตร และทางด้านท้ายทางด้านทิศตะวันตก มีหน้ากว้างอยู่ที่ 28 เมตรครับ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ตรงไป 400 เมตร จะเป็นตัวหมู่บ้านจันดุม มีไฟฟ้าประปาและถนนคอนกรีต อยู่ห่างจากนี้มาประมาณ 400 เมตรครับ และถัดไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นถนนมิตรภาพบริเวณแยกบ้านบิง ลงมาประมาณ 4 กิโลเมตรครับ เหมาะสำหรับนำมาซื้อเก็บไว้สร้างบ้านสวนทำการเกษตรครับ อยู่ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอโนนสูง ตลาดสดเทศบาลโนนสูง โลตัสโนนสูง โรงพยาบาลโนนสูง ห่างจากนี้มาประมาณ 6 กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ 27 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณ 250 กิโลเมตรครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้ที่ ID Line @pakin999 ครับ ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อก็จะเป็นเบอร์ 0814133164 ครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ